องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนพร้อมใจกันจัดงานเปิดโลกทะเลเกาะยาวจังหวัดพังงา บริเวณชายหาดโละจากตำบลพรุในอำเภอเกาะยาว ก็เป็นการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพังงาครับ อย่างเช่นอำเภอเกาะยาวเนี่ยก็จะมี2เกาะใหญ่ ทั้งเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ระดับโลก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า สำหรับเกาะยาวถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะที่ค่อนข้างโดดเด่น ตามวิถีชีวิตของชุมชนมุสลิมที่ยังคงความเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทร แบ่งปัน มีอัธยาศัยมีความเป็นมิตรไมตรีกันอยู่ นอกจากนี้เกาะยาวยังมีนกเงือกจำนวนมาก ที่เป็นดัชนีชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางจังหวัดพังงาเองก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติค่อนข้างสูงนะครับ แหล่งท่องเที่ยวก็งดงาม ก็เตรียมที่จะมีการผลักดันให้จังหวัดพังงาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนหรือว่าเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเบียดเบียนธรรมชาติให้น้อยที่สุดแห่งแรกของเอเชียให้ได้ครับ ทีนี้ทำไมต้องมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมาดูภาพนี้ครับคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการรักษาทรัพยากรธรรมชาตินี่ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ แต่ที่เห็นมืดๆอยู่นี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบน เขากำลังใช้ความระมัดระวังในการขุดค้นหาไข่เต่ามะเฟืองที่ระดับความลึก 67 เซนติเมตร ขนาดของไข่ 5 เซนติเมตร แล้วก็ไปเจอไข่เต่า 148 ฟอง แบ่งเป็นไข่ดี 126 ฟอง แล้วก็ไข่ลมอีก 22 ฟอง จุดนี้อยู่ที่ชายหาดในตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับ ก่อนเจ้าหน้าที่เขาจะเคลื่อนย้ายนำไปขุดหลุมฝังใหม่ในพื้นที่คอกกั้นเต่ามะเฟืองของศูนย์เฝ้าระวัง เพื่อที่จะอนุบาลแล้วก็ปล่อยลูกเต่าคืนสู่ทะเลทันทีที่ลูกเต่านั้นแข็งแรงครับ การพบ เต่าครั้งนี้ไข่เต่าด้วยเนี่ยนะครับ ก็มีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลที่ 6 เดินลาดตระเวนจนไปพบไข่เต่ามะเฟืองนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดภาพนี้ขึ้น ก็ถือว่าเป็นภาพที่ชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ